BGGOAL นี้ครับเราพาทุกท่านมาที่สนามลีโอสเตเดียมครับเป็นเกมนัดอุ่นเครื่องนัดที่ 3 ของ The Rabbit บางกอกกล๊าส FC ครับวันนี้ได้ลงสนามต้อนรับทางด้าน BBCU FC จากศึกยามาฮ่าลีกวัน ถือว่าเป็นการกลับมาเตะในบ้านครั้งแรกของ BG ครับหลังจากที่มีการปรับปรุงสนามหญ้าเทียมครับและนัดนี้เนี่ยดาโก้ทาเซฟสกี้ครับมิดฟิลด์ทีมชาติมาซิโดเนียก็ได้ลงสนามให้กับทีมเป็นตัวจริงนัดแรกด้วยเริ่มเกมมาเนี่ย BG ได้ลุ้นก่อนเลยครับจากจังหวะไหลของดาโก้แล้วรีซอร์ได้ยิงจังหวะนี้ครับไปตรงตัวของทางด้านกิติคุณแจ่มสุวรรณครับพลาดการได้ประตูขึ้นนำไปอย่างน่าเสียดายครับ BG หลังจากนั้นครับ BG ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับจังหวะเตะมุมลูกนี้ครับแล้วบอลไปตกอยู่ที่เทรุยุกิโมนิวะครับ half volley นี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ จังหวะยิงครั้งแรกของเจ้าตัวครับแล้วก็เป็นลูกยิง ยังไม่เป็นทางการครับแต่เป็นประตูแรกของ BG กับโมนิวะครับนี่ครับยิงได้แล้วขอบคุณแฟนบอลเลยครับเทรุยุกิโมนิวะ ดูภาพช้าครับจังหวะบอลถูกคลิกหน้าประตูครับแล้วโมนิวะยืนถูกที่ถูกเวลาครับ half volley ด้วยซ้ายเต็มๆเลยครับ หมดสิทธิ์ป้องกันครับผู้รักษาประตูของทางด้าน BBCU BG ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0 เทรุยุกิโมนิวะครับอดีตปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่า BG ยังบุกอย่างหนักครับจังหวะลากเลยขึ้นมาของทางด้านเจษฎากรเข็มแดงแล้วก็ปั่นลูกนี้ครับ2-0เลยครับ โอ้โห วันนี้ลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับแต่เจ้าบัวเติมเกมจังหวะนี้ครับได้จังหวะล็อกแล้วมายิงด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับดูภาพช้านะครับ รับลูกเปิดของเพื่อนร่วมทีมแล้วล็อกหนึ่งจังหวะครับแล้วก็เหวี่ยงด้วยขวาครับ บอลพุ่งเสียบเสาสองนี่สุดปัญญาป้องกันครับกิติคุณแจ่มสุวรรณ2-0ครับ ถือว่าเป็นเกมรุกที่สวยสดงดงามของ BG ครับ หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับหมดครึ่งเวลาแรกเนี่ยบางกอกกล๊าส FC ขึ้นนำ BBCU FC 2-0 ครับ ครึ่งเวลาหลังครับ BG ยังเป็นฝ่ายที่บุกกดดันอย่างหนักและจังหวะเริ่มต้นครึ่งเวลาหลังมาราซาลัสไคมบี้ครับได้หลุดเข้าไปยิงลูกนี้แต่ยังติดเซฟครับแม่พลาดกันได้ประตูที่3ไปอย่างน่าเสียดาย เกมรุกของ BG วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ครึ่งหลัง BCU ได้ลุ้นจากดาวินจันงามครับแต่ก็ยังไปตรงตัวของกฤษณะกลั่นกินครับจังหวะเมื่อสักครู่ บอลบุกของ BG ครับบอลมาอยู่ที่ทางด้านลีซอครับ แม่ ขออภัยครับไปสุภเสกครับจังหวะนี้พยายามจะตวัดยิงด้วยซ้ายครับ แต่ก็เหินข้ามคานออกไป จังหวะเตะมุมของ BG ครับเลนโดรโมงลูกนี้กิติคุณปัดออกมาและเป็นสุรเดชครับพยายามซ้ำดาบ2ครับแต่ก็ยังไม่เข้ากรอบครับเจ้าโย วันนี้ก็ออกสตาร์ทไป10คนแรกเหมือนกันครับสุรเดชธงชัย บอลบุกของบอลกลาสครับเอกพันธ์นเสน มาที่ฟลาเวียนมิเชลนี่ฟลาเวียนมองแล้วก็วางจังหวะนี้มาแล้วเป็นโกชิโอคุโบะครับเนี่ยครับโอ้โหโฉบมาตัดหน้าผู้รักษาประตูของ BBCU ครับ จังหวะเปิดของฟลาเวียนครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ เปิดมานี่แล้วก็โกชิครับโฉบมามงตัดหน้าผู้รักษาประตูเลยครับ2-0ครับเหมือนมีตาหลังครับโกชิ ประตูแรกของเขาในแมตช์อุ่นเครื่องยังไม่เป็นทางการนะครับไปกับทางด้าน BG หลังจากนั้นครับเกมรุกของ BG ครับวันนี้ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องและจังหวะนี้ครับฟลาเวียหลุดมาทางดาบขวาแล้วเปิดไว้ชาตรีฉิมทะเลครับนี่ก็ของชอบเลยครับ เจ้าเวหาครับชาตรีฉิมทะเล โขกจมเสาแรกเลยครับ4-0ครับแล้วก็เป็นฟลาเวียนมิเชลนี่ครับคนแอสซิสต์ให้ดูภาพช้าครับ จังหวะเปิดเข้ามาของฟลาเวียแล้วเป็นชาตรีครับ ทะยานขึ้นมาโขกเต็มๆเลยครับ4-0ครับ BG หนีห่าง BBCU ไปเป็น4-0นาทีที่70นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้ประตูที่5ครับจังหวะโยกหลบของภูริทัศน์แล้วกดเต็มๆลูกนี้แต่ยังติดเซฟกิติคุณครับโดนไป4ลูกนี่ไม่ยอมให้ประตูที่5แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย BBCU ได้ลุ้นครับจากจังหวะยิงของทางด้านกองหน้าของพวกเขาเหมือนกัน โอลอฟวัตสันครับแต่ลูกนี้ก็ยังเฉี่ยวเสาแรกออกไป BG ก็ยังไม่หยุดครับจังหวะยิงของทางด้านโกชิโอคุโบะลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับแม่ไปติดเซฟกิติคุณอีกครั้ง หมดเวลาการแข่งขันครับบางกอกกล๊าส FC เปิดบ้านเอาชนะ BBCU FC ไปได้4-0ครับ
วันนี้ก็เกมรุกค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับ โดยเฉพาะ เซตแรกนะครับช่วง ชุดแรกเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับก็ตลอด 90 นาทีวันนี้เกมรุกค่อนข้างจะพอใจหลังจากที่เราซักซ้อมแก้ไขข้อผิดพลาด มาจากที่ระยองนะครับผมนั้นเกมรุกวันนี้ดูแล้วก็ค่อนข้างจะไหลลื่นดีนะครับสมรรถภาพที่เราตั้งไว้ 60% ในตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 60% คิดว่าตอนนี้สมรรถภาพน่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนั้นตอนนี้คงไม่เป็นห่วงเรื่อง แท็กติกอยู่อีก 2-3 อย่างที่เราจะต้องแก้ไขนะครับผมนั้นวันนี้ถือว่าเกมรุกค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มีดักโก้เข้ามาเชื่อมเกมทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกเนี่ยหลากหลายขึ้นครับผม
วิ่งเข้าไปยิ่งเร็วยิ่งแรง ยิ่งดูปราดเปรียวว่องไว บุกตะลุยไปชิงเอาชัย Yeah ซัดเข้าไปให้เต็มให้เต็ม ให้มันสุดกำลังที่มี